คำถามยอดฮิตอาทิตย์นี้ อาการไฟตกครับ ประคองยังไงให้จบงาน
ไฟตกประคองให้จบงานโอ้ไฟตกมันก็มีหลายแบบครับไฟตกเนี่ย ขั้นตอนแรกมันมีตกหลายแบบครับโวลต์ตกเห็นไหมครับโวลต์ตกคือตรงนี้ตก ครับเฮิร์ตตกคือตรงนี้ตกคือถ้าไฟบ้านเราทั่วไปครับส่วนมากมีแต่โวลต์ตกซะส่วนใหญ่อย่างตอนเนี้ยบริษัทเราเนี่ยไฟแต่งสองร้อยสี่สิบสี่โวลต์ถือว่าโหดมากครับในการในการใช้ไฟครับผมครับไฟฟ้าถ้าตกเนี่ย คือเอาง่ายๆระบบอิเล็กทรอนิกส์เราหรือเครื่องเครื่องเสียงเราเนี่ยใช้ไฟสองร้อยยี่สิบเชื่อไหมสองร้อยยี่สิบโวลต์เท่านั้นถ้าเพิ่มขึ้นประมาณสองร้อยสามสิบ
ครับ
สองร้อยสี่สิบก็ยังพอทนได้แต่ถ้าตกลงสองร้อยหรือหนึ่งร้อยแปดสิบมันก็จะทำงานไม่เต็มที่ของมันแต่ถามว่าทำงานได้ไหมทำงานได้แต่มันไม่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ทีนี้อาการมันคืออะไรขึ้นถ้าถ้าไฟมันตกอาการเวลาพูดไม่ มันจะเป็นเสียงฮัมแบบเช็คเสียงฮัมอืดอืดตามหลังของของลำโพงเราครับสังเกตดูครับเวลาไฟตกจะเป็นอย่างนั้น
ครับจากอำเภอจัตุรัสครับจากอำเภอจัตุรัส
ไฟไม่พอนะครับผมครับเดี๋ยวเวลาพูด
ครับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับจากจัตุรัสนะครับ
การแก้ปัญหาก็ การประคองไงครับคือการประคองหนึ่งผมอยากให้ปิดเบสก่อน คือ power bass เนี่ยเราไม่ต้องเปิดสุดเราอาจจะเปิดแค่ครึ่งหนึ่งครับนี่ครึ่งหนึ่งเน้นเสียงกลางอย่างเดียวไปก่อนถ้าเราไปงานใช้ไมค์แต่ถ้าเปิดเพลงก็เหมือนเดิมก็ต้องลดเพลงลดเบสลงเพื่อให้ เครื่องเสียงมันประคองงานจนจบงานได้แล้วก็อีกทฤษฎีหนึ่งที่อยากทำก็คือครับลดเลยครับเนี่ยลด อี คิว ตรงนี้ใครมี อี คิว ก็ลดลงเลยครับเนี่ยลดประมาณนี้ลงเลยครับเพื่อ
คัดเลยครับ
คัดลง ฮะ
คัดคัดลงหมดเลยเหรอครับ
ก็ระบบยิ่งดีเพื่อลดอาการมันกินมันกินแอมไงมันกินวัตต์ power เวลาพูดไปเป็นดังแบบ
ครับ
อืดอืดออกหน้าลำโพง้
โอ
ไปเป็นอืดอืดเนี่ยครับนี่อืดแล้วก็เอาที่ลงก็สามารถใช้งานได้ประคองได้แล้วครับผมครับต่อมาอีกอะไรอีก พอไฟตกปุ๊บมันมีเสียงกุ๊ดกิ๊ดกุ๊ดกิ๊ดของมันอยู่นั่นแหละแล้วก็เอาพวกแหลมอะไรลงด้วยครับผมครับเพื่อประคองงานให้เราจบครับผมครับพอไฟตกปุ๊บอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยหลังจากที่มันทำงานเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยครับมันก็จะทำงานประมาณ เจ็ดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับเราก็ต้องประคองให้จบงานมากที่สุดการแก้ปัญหาคืออะไรครับหม้อดึงไฟเห็นไหมครับหม้อดึงไฟผมมีคลิปหม้อดึงไฟอยู่ใช้หม้อดึงไฟดึงขึ้น แต่หม้อดึงไฟดึงขึ้นมันก็มาแค่โวลต์ครับผมมาแต่โวลต์แต่แรงดันเนี่ยเวลาเราเปิดมันก็จะตก มันก็จะสวิงตกเหมือนเดิมครับเพราะว่าแรงดันมันน้อยครับเร่งมาแค่โวลต์มันก็ตกเหมือนเดิมทีนี้ ข้อน่ากลัวของหม้อดึงไฟครับเวลา สาม สี่ ห้าทุ่มตรงนี้แหละ ต้องรีบมาลดไฟเพราะว่าไฟจากในหมู่บ้านเลิกใช้แล้วไฟจะวิ่งมาหาเราทั้งหมดทำให้ไฟเกินอีกอุปกรณ์แล้วก็พังอีกเนี่ยมีมีสองแง่สองมุมสำหรับอุปกรณ์หม้อดึงไฟ
อืม ถ้าตอนมันตกเราเราเราดึงไฟไว้ได้อยู่แต่พอมันแต่พอมันไม่ตกปุ๊บมันจะกระชากมาหมดเลยใช่ไหมครับ
ได้อยู่ กลับมาเองถ้าในบ้านเลิกใช้ไฟเมื่อไหร่ไฟก็จะวิ่งมาหาเราทั้งหมดเลยก็เหมือนกับน้ำนี่แหละในบ้านเลิกใช้
อืม
อยู่ปลายทางก็แรงอัตโนมัติเหมือนกันกับไฟก็เหมือนกันมารวมมารวมที่เราทั้งหมดทำให้ไฟเกินอุปกรณ์เราพังได้
นอกจากหม้อดึงไฟมีอะไรที่
หม้อดึงไฟ หม้อดึงไฟก็ต้องเครื่องปั่น
เครื่องปั่น
ใช่ หรือถ้าแท้งแต่งก็เป็น
ถ้าเป็น
step up step up พวกที่เป็นระบบมีแบตเตอรี่ในตัว control ไฟเนี่ยใส่เครื่องแต่งได้
ครับ
แต่เรามาใส่ชุด power ไม่ได้ เพราะว่ามันแรงดันมันน้อยประมาณนั้น
อืม ก็ถ้าเป็นงานจริงจังก็ไม่ควรใช้ไฟบ้านใช่ไหมครับ
ถ้างานแบบใหญ่ๆ system ใหญ่ก็ต้องใช้ไฟปั่น ถ้าเครื่องเสียงภายในบ้านทั่วไป ยุคนี้มันก็พัฒนามาไกลแล้วเนาะพูดถึงเอาง่ายทั้งด้าน
ครับ
power power อุปกรณ์หลายอย่าง ก็สามารถทนไฟตกได้มากพอสมควรแล้วนะครับยุคนี้ถือว่ามาไกลมาก แล้วก็กระแสไฟก็ถือว่าไปทั่วถึงเก็บทุกที่แล้ว
ครับ
อย่างยุคแต่ก่อนยุคพี่เล่นก็ยี่สิบปีขึ้นหลังก็จะประมาณนั้น ที่ไฟตกกันนะก็เจอตามงานวัด
ครับ
งานวัดทำไมถึงตกอ่ะถึงหม้อใหญ่อยู่ใกล้ทำไมถึงตกงานวัดแต่ละงานร้านค้ากี่ร้านล่ะลองคิดดูดิ
ครับ
ร้านค้าแล้วก็หลอดไฟลอกเล็กสองร้อยวัตต์
ครับ
ร้านหนึ่งสี่หลอด สิบล้านก็สี่สิบหลอด เท่าไหร่แล้ว สี่พัน บาทแล้วดูมันกินไฟจากขนาดไหนนั่นแหละมันเลยไฟตกครับเลยแย่งไฟกันทั้งหมดแล้วก็ร้านค้าสมัยเนี้ย จะมีหม้อดึงไฟด้วยนะครับจะเป็นหม้อไฟ switching เล็กนะครับเนี่ยสังเกตดูร้านค้าสำหรับใครที่เครื่องเสียงจะรู้ร้านค้าสามารถบิดไฟให้สว่างได้ดึงไฟได้เห็นไหมร้านค้าที่มีหม้อดึงไฟเห็นไหมครับเขาก็มากันบอร์ดตรงนี้ครับผมครับก็เป็นอีกหนึ่ง edit ครับฝากไว้สำหรับไฟตกเอาไงเราจะตัวรอดสำหรับจุดนั้นได้ครับผม